สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคิดดีสังคมดีทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 ท่านผู้ชมครับในสถานการณ์โลกในยุคปัจจุบันแน่นอนว่า ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีพัฒนาการที่รวดเร็วมากนะครับ ยิ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ในช่วงของโรคภัยไข้เจ็บแน่นอนว่าพัฒนาการหรือว่าสิ่งที่ต้องเข้าไปเสริมเติมแต่งซ่อมแซมเนี่ยก็ต้องมีมากมายหลายอย่างนะครับพอพูดถึงบทบาททางสาธารณสุขแน่นอนว่าการทำงานนี่ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าวันนี้เราคงจะทำงานแบบภาวะปกติไม่ได้การทำงานเชิงรุกเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่มีความสำคัญ วันนี้ทางรายการก็จะสนทนา ในประเด็นเรื่องของกรมอนามัยกับบทบาทงานเชิงรุกนะครับวันนี้แขกรับเชิญได้แก่ท่านนายแพทย์สราวุฒิบุญสุขนะครับซึ่งปัจจุบัน ท่านดำรงตำแหน่งรองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขครับสวัสดีครับท่านรองอธิบดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพอพูดถึงการทำงานแน่นอนผมว่าปัจจุบันเนี่ย โลกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเยอะแยะไปหมดแล้วเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยวันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญของโลกใบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าในเมื่อภาพของ โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นเนี่ยมีความผันผวนเยอะแยะไปหมดเนี่ยไม่ทราบว่าทิศทางการทำงานของกรมอนามัยเนี่ย มีมองมุมมิติของการทำงานเชิงรุกยังไงบ้างครับ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ จริงๆนะวันนี้เป็นวันเกิดกรมอนามัยนะครับครบรอบ
ครับ
70 ปีของกรมอนามัยที่
อืมครับ
ส่งเสริมคนไทยให้สุขภาพดี
ครับ
สิ่งหนึ่งที่กรมอนามัยเราทำมาตลอด 70 ปีนี้ก็คือมีเป้าหมายที่จะทำยังไงให้ประชาชนหรือคนที่อยู่ในพื้นแผ่นดินไทยเนี่ยนะครับ มีสุขภาพที่ดี
ครับ
มีความเสี่ยงที่ต่ำนะครับ
ครับ
แล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่สูง
อืม ครับ
ยิ่งในบทบาทณขณะนี้นะครับที่เกิดภาวะที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 หรือแม้กระทั่งช่วงสงครามที่กำลังมีอยู่นี่นะครับ
ครับ
ซึ่งเกิดความผันผวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจเองก็ตามนะครับ ด้านสุขภาพเองนะครับ
ครับ
สิ่งเหล่านี้นะครับกรมอนามัยเรามีบทบาท ถ้าจะจุดเด่นๆอยู่ก็จะมีอยู่2ส่วนด้วยกันในเชิงรุกนะครับ
ครับ
ก็ในส่วนที่1ก็คือในเรื่องของทำอย่างไรให้คนที่มีสถานกิจกรรมกิจการต่างๆ หรือสถานประกอบการนะครับ มีมาตรการที่ดี
ครับ
และสามารถจะส่งเสริมทั้งเศรษฐกิจนะครับ
อืม
เรื่องของสุขภาพเอง
ครับ
นะครับ จะทำให้ผู้ที่มาใช้บริการในสถานประกอบการกิจกรรมกิจการต่างๆ นั้นมีสุขภาพที่ดีนะครับส่วนในประเด็นที่ 2ก็คือทำอย่างไรที่จะให้ประชาชนมีความรอบรู้สุขภาพ
หมายความว่า ครับ ครับ
และเขาสามารถที่จะอยู่กับ ภาวะสิ่งเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรที่จะมีการแพร่ระบาดหรือมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตเขาสามารถมีความรอบรู้สุขภาพ
ครับ ครับ
ที่เพียงพอที่จะทำให้เขามีสุขภาพที่ดี
ครับ ครับ
และก็มีชีวิตที่ยืนยาวได้ครับ
ครับ ครับ ถ้าให้ประเมินไม่ทราบวันนี้เนี่ย ประชาชนเนี่ยมีความตระหนักเรื่องของสุขภาพมากกว่าในอดีตไหมครับท่านรอง
ถามว่ามีความตระหนักไหมมีความตระหนักมากนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของ
ครับ
มีความตระหนัก จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่
ครับ
แต่ตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดการแตกต่างก็คือการเข้าถึง
ครับ
นะครับว่าเขาสามารถจะเข้าถึงเรื่องของ สุขภาพได้มากได้น้อยอันนี้แตกต่างกันแน่นอนครับเพราะว่าในสมัยอดีตที่ผ่านมาเนี่ยการเข้าถึงเข้าใจนะครับในเรื่องของบทบาทของสุขภาพการปฏิบัติตนเองอย่างไรการดูแลตัวเองยังไงบ้างคนที่ใกล้ชิดยังไงบ้างอาจจะเข้าถึงเรื่องของสื่อเรื่องขององค์ความรู้อาจจะน้อยกว่าในปัจจุบันนี้มีเทคโนโลยีเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ทุกคนตระหนักเรื่องของสุขภาพของตัวเองแล้วก็คนใกล้ชิดนะครับแม้กระทั่งเรื่องของยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างเช่นช่วงนี้นะครับมีการแพร่ระบาดของโควิด
ครับ อืม ครับ ครับ
-19 นะครับกรมอนามัยเราก็คือไปทำอย่างไรให้สถานประกอบการเองเนี่ยมีมาตรการที่ปลอดภัย
ครับ อืม อืม
สำหรับคนที่มาใช้บริการ
ครับ
รวมไปถึงคนที่ ทำธุรกิจนี้ด้วยนะครับก็ต้องมีความรอบรู้ด้านสุขภาพด้วย
ครับ
นะครับเพราะไม่เช่นนั้นแล้วมันก็ทำให้เกิดความเสี่ยงทำให้เกิดมีการแพร่ระบาดเพิ่มมากขึ้นคนมันก็ไม่เข้าร้านเศรษฐกิจก็ไม่มานะครับการว่างงานก็เกิดขึ้นถ้าเกิดเราไม่ทำตามมาตรการเพราะฉะนั้นในส่วนเหล่านี้กรมอนามัยเราค่อนข้างที่จะทำอย่างไรให้เขา
ครับ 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 ครับ
มีมาตรการที่เข้มแข็งที่สามารถที่จะอยู่กับภาวะที่ผันผวนได้โดยเฉพาะเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับ
ครับพอพูดถึงมาตรการในเชิงของธุรกิจแน่นอนว่าร้านค้าที่อยู่ เป็นหลักแหล่งเนี่ยก็น่าจะง่ายต่อการเข้าไปถึงแต่กรณีที่ว่า ประชาชนทั่วไปที่มีร้านค้าหาบเร่อะไรต่างๆเนี่ยลักษณะนี้จะมีอยู่กลุ่มหนึ่งไม่ทราบว่าตรงนี้เนี่ยมองการเข้าไปถึงยังไงบ้างไหมครับ
คือมีสองส่วนครับพี่ครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือว่า ส่วนของ ร้านค้าหรือสถานประกอบการ
ครับ
ที่จะต้องจดทะเบียนนะครับตามพรบการสาธารณสุข
ครับ ครับ
อันนี้ครับก็มี100 กว่านะครับสถานประกอบการซึ่งเขาต้องผ่านมาตรฐานต้องไปจดทะเบียนนะครับอันนี้ก็ทำไมเราก็จะมีภาคีเครือข่ายที่ร่วมกัน
อืม ครับครับ อืมอืม
ก็คือส่วนท้องถิ่นเองเทศบาลเอง
ครับ
ทางปกครองนะครับก็จะเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะดูแลแต่เขาต้องทำตามมาตรการของกรมอนามัย
ครับ ครับ
นะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับทั้งตัวของผู้ประกอบการเองนะครับแล้วก็ตัวของผู้ที่มาใช้บริการด้วยทีนี้อีกส่วนหนึ่งที่นำเรียนเมื่อกี้นะครับว่าอาจจะไม่ได้เข้าอยู่ใน
อืม
หน่วยสถานประกอบการแบบนี้อย่างเช่นผับบาร์คาราโอเกะเนี่ยถ้าเป็นร้านใหญ่ๆจริงๆนะครับเขาก็อาจจะต้องไปจดทะเบียนใช่ไหมครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับมาตรการของ
อืม
กระทรวงแล้วก็กรมอนามัย
ครับ
แต่จะมีบางส่วนก็อาจจะเป็นหาบเร่แผงลอยนะครับหรือว่าร้านที่เปิดอยู่ตามทางเท้าต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเหล่านี้นะครับมีความสำคัญนะครับเราจะพบว่าในสิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วณขณะนี้เราพยายามที่จะทำให้
ครับ อืม
ร้านค้าต่างๆเหล่านี้เข้าถึงระบบบริการด้านสาธารณสุข
ครับ
อย่างน้อยๆนะครับก็จะทำให้เกิดมาตรการเกิดขึ้นอย่างเช่นณขณะนี้เราทำเรื่องของสตรีทฟู้ดนะครับสตรีทฟู้ดที่มีรถเข็นไปขายครับตอนนี้เราก็ทำมาตรการออกมานะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยทั้งตัวของผู้มาใช้บริการและผู้ทำได้ด้วยแล้วก็มีคนอยากจะเข้ามาทำเพิ่มมากขึ้นนะครับเศรษฐกิจจะได้ไปได้นะครับอันนี้เราก็มีมาตรการให้การเข้าถึงนะครับ
ครับครับ อืม ครับ ครับครับ
แต่ก็ยังมีแกลบอยู่ครับ
ครับ
ก็คือมีอีกหลายกิจกรรมกิจการที่ยังไม่สามารถเข้าถึงเรื่องสุดเหล่านี้อยู่แต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ท้าทายที่เราจะร่วมกับภาคีเครือข่ายนะครับ
ครับ
ในการที่จะทำให้ผู้ประกอบการรายย่อยเหล่านี้นะครับเข้าถึงการบริการ
ครับ
นะครับให้ได้มากขึ้นครับ
ครับท่านลองมีพูดเรื่องของเครือข่ายหรืออะไรภาคีเครือข่ายเนี่ยประเด็นเหล่านี้ทางกรมอนามัยเนี่ยมีการบริหารจัดการเรื่องของเครือข่ายยังไงบ้างครับ
ครับกรมอนามัยจริงๆแล้วเราทำงานด้วยตัวคนเดียวไม่ได้นะครับหรือองค์กรเดียวไม่ได้
ครับครับ ครับ
นะครับณขณะนี้เรามีกรมอนามัยอยู่ส่วนกลาง
ครับ
นะครับและก็จะมีศูนย์อนามัยเนี่ยเขตอยู่ทั้งหมดอยู่13 เขตด้วยกันทั่วประเทศนะครับก็จะมีภาคีเครือข่ายอยู่
อืม อืม
ซึ่งภาคีเครือข่ายเนี่ยถือว่ามีความสำคัญมาก
ครับ
นะครับโดยเฉพาะภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับพรบการสาธารณสุขนะครับนั่นหมายความว่าองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น
อืม
นะครับซึ่งจะต้องรับไอ้ตัวของพรบเหล่านี้ไปดำเนินการต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องขยะติดเชื้อนะครับเรื่องสุขาภิบาลอาหารและน้ำนะครับเรื่องของการดูแลตั้งแต่หญิงตั้งครรภ์จนกระทั่งถึงผู้สูงอายุแม้กระทั่งเรื่องของมลพิษต่างๆเหล่านี้นะครับภาคีเครือข่ายต้องมีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกับเรา
ครับ อืม ครับ
ณขณะนี้เราก็มีระดับตั้งแต่เรื่องของกระทรวงที่ทำงานร่วมกันนะครับมีการ MOU กันขับเคลื่อนระดับของนโยบายรวมไปถึงระดับของท้องถิ่นซึ่งการที่จะขับเคลื่อนเหล่านี้ไปได้นะครับต้องอาศัยประชาชนมีส่วนร่วมหรือเรียกว่าภาคีเครือข่ายนะครับอันนี้เราเห็นความสำคัญมากนะครับเพราะว่า จะสำเร็จและก็ยั่งยืนได้คือต้องใช้ภาคีเครือข่ายของภาคประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมครับ
ครับเมื่อกี้ท่านรองพูดในเรื่องของขยะ มีพิษเนี่ย ช่วงสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย เรื่องของ ATK เนี่ย ประชาชนทั่วไปเนี่ยเรียกว่า Home Use สามารถที่ตรวจได้ตัวเองเนี่ย ATK เหล่านี้หลังจากตรวจแล้วเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มของขยะมีพิษหรือเปล่าครับท่านรอง
เป็นขยะติดเชื้อครับ
อ๋อขยะติดเชื้อ
ขยะจะมี2 ส่วนครับขยะที่ธรรมดาที่เราทำนะครับแล้วก็ขยะติดเชื้อ
ครับ ครับ
ในส่วนขยะติดเชื้อเนี่ยจะต้องนำไปมีการกำจัดหรือทำลาย
อืมอืม ครับ
ตามวิธีการนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็จะทำให้เกิดมลพิษได้ตามมาได้
อืม ครับ
ทั้งกับคนที่ไปทำลายด้วยแล้วก็สิ่งแวดล้อมได้ด้วยครับเพราะในส่วนเหล่านี้เราก็มีคำแนะนำนะครับว่าถ้าคนที่ใช้นะครับวัสดุนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับมิ ครับ อ๋อ
ATK เองหรือคนที่ดูแลตัวเองที่บ้านที่ติดเชื้อที่เราเรียกว่า
ครับ
Home Isolation เหล่านี้นะครับ
ครับ
ขยะต่างที่ออกมาจากคนที่ติดเชื้อทั้งหมดเนี่ยจะต้องถูกนะครับใส่ถุงแดงนะครับแล้วก็ฆ่าเชื้อสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับแล้วค่อยส่งนะครับ
อ๋อต้องเป็นถุงแดงใช่ไหมครับ
มาซึ่ง ใช่ปกติถุงแดงนี่เป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นขยะติดเชื้อครับ
อืม ครับครับ
ซึ่งก็อยากจะเน้นย้ำว่าให้ประชาชนเนี่ยที่ติดเชื้อเองก็ตามนะครับหรืออยู่ในกลุ่มเสี่ยงเองก็ตามมีการคัดแยกขยะนะครับเพื่อที่จะให้คนที่นำไปสู่การกำจัดขยะเนี่ยได้ง่ายขึ้น
ครับ ครับ อืม ครับ
และมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นครับ
ครับครับพอพูดถึงในเรื่องของกระทรวงต่างๆที่ว่ามีมิติหรือปฏิสัมพันธ์ในเรื่องของการทำงานร่วมเนี่ย พอพูดถึงกลุ่มของกระทรวงเนี่ยกระทรวงศึกษาเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับเยาวชนของชาติซึ่งมีนักเรียนจำนวนมากเนี่ยตรงนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์มีการที่จะเข้าไปทำงานเชิงรุกเพื่อที่จะสื่อเรื่องของมาตรการต่างๆให้เด็กได้ทราบ ยังไงบ้างไหมครับ
ครับณขณะนี้ต้องบอกว่านะครับเราได้ทำงานกับกระทรวงศึกษาธิการนะครับโดยท่านผู้บริหารนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเอง
ครับ ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ได้มีแนวทางร่วมกันที่จะทำอย่างไรให้เด็กนักเรียนเราเนี่ยสามารถที่จะเรียนได้
ครับ
นะครับโดยที่ มีความปลอดภัยสูงสุดนะครับเพราะว่าการที่เด็กหยุดเรียนไปหรือเรียนออนไลน์เนี่ยเป็นเวลานานๆเนี่ยย่อมมีผลเสียค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งก็เห็นพ้องต้องกันทั่วโลกนะครับว่าการเรียนออนไลน์อย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้เด็กเนี่ยมีประสิทธิภาพได้สูงสุดในการที่จะเกิดการเรียนการสอนได้
อืม ครับ
นะครับหรือพัฒนาการได้นะครับเราก็มีการทำงานร่วมกันนะครับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับตั้งแต่รอบแรกนะครับมีมาตรการออกมาที่เราเรียกว่า Sandbox Safety Zone in School นะครับ
อืม
ก็ทำให้เด็กที่เข้ามาเรียนออนไซต์เนี่ยนะครับมีมาตรการโรงเรียนต้องทำตามมาตรการของเรามีการคัดกรองมีการตรวจความเสี่ยงนะครับแล้วเข้ามาเรียนอยู่ก็มีการทำมาตรการซึ่งมีอยู่ 44 ข้อนะครับซึ่งเราก็ผ่าน ภาวะวิกฤตนี้มา 2 ปีด้วยกันแล้วนะครับ
ครับ
ณขณะนี้เราก็ได้มีการทำงานร่วมกันคือต้องอยู่กับโควิดให้ได้
ครับครับ
นะครับโดยที่เราจะต้องลดความเสี่ยงให้มากที่สุดนะครับแล้วก็เพิ่มภูมิต้านทานให้มากที่สุด
ครับ อืม
มีการนำวัคซีนนะครับตอนนี้ก็เด็กนะครับ 12 ปีขึ้นไปถึง 18 ปีเนี่ยก็เข้าถึงวัคซีนเกือบ 98% แล้วนะครับส่วนในตัวของ เด็ก 5-11 ปีนะครับณขณะนี้ก็เข้าถึงวัคซีนประมาณ 10-20% นะครับแต่วัคซีนเรามีเพียงพอแต่ก็กำลังที่จะทำความเข้าใจกับผู้ปกครองเองเด็กเองเพื่อเข้าถึงวัคซีนได้มากที่สุดนะครับ
ครับ ครับ
ณขณะนี้เราพบว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีเด็ก ที่หลุดออกจากระบบการศึกษาเนี่ยเกือบ 230,000 กว่าคน
โอ้เยอะมากเลย
ใช่ครับซึ่งค่อนข้างเยอะมากซึ่งเด็กกลุ่มเหล่านี้เป็นเด็กกลุ่มเปราะบางนะครับ
<chuckles> ครับ
ซึ่งพอเราไม่ให้เขามาเรียนที่บ้านเรียนออนไลน์ไปเด็กเหล่านี้ถูกออกจากระบบการศึกษาไปบางคนถูกใช้แรงงานเด็กนะครับบางคนก็แต่งงานนะครับบางคนก็ดีเพรสนะครับมีภาวะเครียดค่อนข้างมากนะครับซึ่งณขณะนี้เราก็ทำอย่างไรที่จะพาน้องกลับมาเรียน
อืม ครับ ครับ
นะครับให้ได้นะครับณขณะนี้เราทำ
อืมอืม
โครงการออกมามีมาตรการซึ่งผ่านศบคชุดใหญ่ซึ่งมีท่านนายกเนี่ยเป็นประธานนะครับหรือเด็กที่ติดเชื้อก็มาเรียนได้
ครับ อืม ครับ
นะครับโดยจัดห้องเรียน
ครับ
เราเรียกว่า School Isolation ให้เด็กที่ติดเชื้อเพราะว่าเด็กที่ติดเชื้อโดยส่วนใหญ่ณขณะนี้นะครับจะไม่ค่อยมีอาการครับ
อืมอืม
อาการแรงน้อยมากนะครับส่วนใหญ่ไม่มีอาการ 95% ไม่มีอาการเสียชีวิตนี่ก็แทบจะนับคนได้เลยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่
ครับ อืมอืม
มีโรคประจำตัวซะส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่กับมัน
ครับ ครับ
นะครับเด็กเสี่ยงสูงก็เช่นเดียวกันและเร็วๆนี้ตอนช่วงที่มีการสอบนะครับโอเน็ตนะครับแล้วก็แกดแพทที่จะถึงเนี่ยนะครับ TCAS เนี่ยนะครับเข้ามหาลัยเนี่ยเราก็ร่วมมือกันกระทรวงอวนะครับหรือทปอนะครับแล้วก็กระทรวงสาธารณการกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็มหาดไทยเนี่ย
ครับ ครับ
ให้เด็กที่ติดเชื้อเนี่ยมาสอบได้ครับ
ใส่ชุด PPE เหรอครับ
ตอนนี้มีการออกมา ใช่ครับซึ่งณขณะนั้นที่ผ่านมาสอบเข้าเตรียมอุดมในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีน้องติดเชื้ออยู่ประมาณ50กว่าคนทุกคนได้สอบหมดเลยครับ
ครับ อ๋อครับ
นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีที่เราสามารถทำให้เด็กไม่เสียสิทธิ์ไม่เสียโอกาส
ครับ
นะครับก็ต้องขอบคุณภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องสนับสนุนงานของเราครับ
ครับ ครับเคยทราบว่าทางกรมอนามัยเนี่ยจะมีหน่วยดูแลเรื่องของปัญหาของวัยรุ่นท้องก่อนวัยหรืออะไรต่างๆในช่วงสถานการณ์โควิด2ปีที่ผ่านมาสถิติตรงนี้ลดลงบ้างไหมครับเนี่ย
ต้องบอกว่าณขณะนี้ทั่วโลกเลยนะครับ
ครับ
ข้อมูลจากยูนิเซฟนะครับการแต่งงานในวัยรุ่นเพิ่มมากขึ้นนะค
ครับ อ๋อเพิ่มมากขึ้นเพราะอยู่บ้านมากขึ้นหรือเปล่า
รับก็ ใช่ครับแล้วที่สำคัญคือมีการท้องในวัยรุ่นก็เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวครับแต่ว่าเป็นการท้องที่ไม่พร้อมนะครับต้องบอกว่าเป็นการท้องที่ไม่พร้อมเกิดขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เกิดสิ่งที่ตามมาก็คือว่าเราจะได้ประชากรที่อาจจะมีคนที่มาดูแลเด็กเนี่ยนะครับ
<laughs> ครับ ครับ
อาจจะไม่เพียงพอหรือยังไม่มีความพร้อมเท่าที่ควรเพราะเด็กที่เกิดขึ้นมานะครับก็อาจจะ ทำให้พัฒนาการล่าช้านะครับเด็กหลายคนออกมาน้ำหนักตัวน้อยนำไปสู่เรื่องของการพัฒนาการที่จะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่อนาคตที่ดีเนี่ยก็มีปัญหาตามมาครับนะครับถึงแม้ว่าณขณะนี้ประเทศไทยของเรามีอัตราการเกิดที่ค่อนข้างต่ำลง
อืมอืม ครับ
นะครับปีหนึ่งเด็กจะเกิดไม่ถึง 500,000 คนละนะครับซึ่งเราก็คิดว่าเป็นปัญหาของประเทศนะครับที่ต้องทำอย่างไรที่จะต้องทำร่วมกันให้มีเด็กเกิดเพิ่มมากขึ้นแต่ต้องมีคุณภาพด้วยเช่นเดียวกันครับ
ครับ ครับครับแล้ว เด็กเหล่านี้ที่เกิดมาเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของ โควิดอะไรบ้างเปล่าเพราะว่าอยู่ในสถานการณ์นี้แล้วก็วัยรุ่นต่างๆในการดูแลตัวเองอาจ จะไม่แข็งแรงเพียงพอนะครับ
ครับในเรื่องของเรามีหญิงตั้งครรภ์นะครับที่ตั้งครรภ์แล้วก็ติดเชื้อโควิดเนี่ย
ครับ อืม
ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการดูแลเป็นพิเศษนะครับ
ครับ
มีการให้ฝากท้องที่อย่างดีนะครับมีการให้วัคซีนในกลุ่มของหญิงตั้งครรภ์นะครับมีเด็กบางส่วนที่ออกมาแล้วอาจจะมีติดเชื้อบ้างนะครับแต่ว่า
ครับ อืมอืม
ไม่ค่อยเยอะนะครับ
ครับครับ
และโดยส่วนใหญ่ก็ติดเชื้อแล้วก็อาการไม่ค่อยรุนแรงครับ
ครับครับ
อันนี้ก็ ไม่ค่อยได้รับผลกระทบในส่วนเหล่านั้นเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากเน้นย้ำนะครับก็คือว่าเรื่องของ
ครับ ครับ
เด็กที่ติดเชื้อโดยอายุ 12 ถึง 19 ปีเนี่ยอาจจะค่อนข้างเยอะกว่าในกลุ่มเด็กที่อายุ
อืม
น้อยๆนะครับเนื่องจากว่าในกลุ่มเหล่านี้จำเป็นที่ต้องออกไปเจอพบปะผู้คนอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องทำให้เกิดการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นแต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็ติดเชื้อจากคนในครอบครัวซะเป็นหลักนะครับ
ครับครับ ครับ ครับครับ
เพราะฉะนั้นทำอย่างไรให้ประชาชนในกลุ่มเหล่านี้
ครับ
นะครับมาดูแลตนเองก็คือต้องยกการ์ดให้สูงอยู่นะครับยังจำเป็นต้องใส่สวมหน้ากากนะครับมีการเว้นระยะห่างนะครับล้างมืออันนี้ยังต้องทำอยู่ถึงแม้ว่า
อืมๆครับ อืม อืม
วัคซีนเราจะค่อนข้างเข้ามาเยอะแล้วก็ตามครับ
ครับครับท่านรองเมื่อกี้พอพูดถึงเด็กเนี่ยจะไม่พูดถึงผู้สูงอายุคงไม่ได้เพราะสังคมตอนนี้ก็ไปสู่สังคมผู้สูงวัยเนี่ยกรมอนามัยให้น้ำหนัก กลุ่มของ เยาวชนกับผู้สูงอายุเนี่ยให้น้ำหนักเท่ากันหรือให้น้ำหนักแตกต่างกันในมิติอย่างไรบ้างไหมครับท่านรอง
จริงๆถ้าเรามองไปแล้วนะครับเรื่องสถานการณ์ทั่วโลกในขณะนี้ประชากรของหลายๆประเทศจะเข้าสู่ภาวะที่เราเรียกว่า
ครับ
สังคมผู้สูงอายุประเทศไทยเนี่ยก็ใกล้เลยนะครับหลายจังหวัดนะครับมีผู้สูงอายุคือ60ปี65ปีเนี่ยมากกว่า 20% ก็ถือว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราให้ความสำคัญมากเพราะว่าตอนนี้ขณะนี้เนี่ยสังคมผู้สูงอายุเนี่ยเริ่มมีการดูแลตัวเองได้ดีขึ้น
ครับ อืม ครับ ครับ อืมๆ อืม
นะครับและมีอายุที่ยืนยาวมากขึ้นเพราะฉะนั้นอายุขัยเฉลี่ยในขณะนี้เนี่ยผู้หญิงอยู่ที่72ผู้ชายผู้หญิงอยู่ที่75 ผู้ชายอยู่ที่72นะครับณขณะนี้
ครับ อ๋อผู้ชายน้อยกว่า
ใช่ครับผู้หญิงอายุยืนกว่าครับ
โอ้ครับ <chuckles>
แล้วก็เราก็กะว่าเราต้องการให้ถึง80กับ85 ปีนะครับซึ่งในขณะนี้เนี่ยเมื่อสังคมผู้สูงอายุเนี่ย
อ๋อ
มีปริมาณเพิ่มมากขึ้น
ครับ
มันจะทำอย่างไรให้ผู้สูงอายุเหล่านี้ healthy มีสุขภาพที่ดีนะครับและก็ยังสามารถมี productivity ได้ด้วย
ครับ
นั่นหมายความว่าสามารถจะสร้างสิ่งต่างๆที่ดีให้กับประเทศไทยนะครับแล้วก็ประเทศชาติต่อไปได้ด้วยไม่ใช่เป็นผู้สูงอายุแล้วโอ้ทำอะไรไม่ได้เราก็คงไม่ต้องการนะครับเพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรบ้างเราต้องเตรียมการเข้าสู่ภาวะผู้สูงอายุ
อืมๆ ครับ อืม ครับ
นะครับให้อย่างมีคุณภาพนั่นหมายความว่าก่อนที่จะเป็นผู้สูงอายุเนี่ยก็คือวัยแรงงานใช่ไหมครับวัยผู้ใหญ่เนี่ย
ครับ อืมๆครับ
มันต้องเริ่มสร้างสุขภาวะที่ดี
ๆอืมๆ
นะครับตั้งแต่เราเป็นวัยแรงงาน
ครับ
นะครับจริงๆแล้วเป็นควรทำตั้งแต่ตั้งครรภ์เลยนะครับมีการวางแผนให้ดีนะครับสุดท้ายแล้วคุณจะเป็นผู้สูงอายุที่มีสุขภาพกายใจและก็สามารถจะสร้างสิ่งที่ดีให้กับสังคมได้ครับ
ครับ ครับ ครับเมื่อกี้ประเด็นท่านลองพูดถึงว่าผู้ชายเนี่ย โดยค่าเฉลี่ยอายุที่72ผู้หญิงก็75เนี่ยถ้าตั้งเป้าว่า80อะไรเป็นปัจจัยที่เป็นอุปสรรค ขณะนี้ที่ว่ายังไม่สามารถถึง80ปีได้ครับ
สิ่งหนึ่งเลยนะครับถ้าเกิดเราดูในขณะนี้
ครับ
หลายประเทศเอาตัวชี้วัดมาจับครับก็คือเรื่องเขาเรียกว่า
ครับ
LE คือ Life Expectancy นะครับ
ครับ
ก็คือทำให้อะไรที่ทำให้เกิดการตายก่อนวัยอันควร
อืม
นะครับก็จะทำให้เราไปไม่ถึงจุดนั้น
อืม
นะครับตัวโควิดเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งนะครับทำให้เราไม่
อ๋อเป็นปัจจัยหนึ่ง
ใช่ครับทีนี้ถ้าเกิดเรามาไล่ดูนะครับว่า
ครับ ครับ
ในกลุ่มถ้าไล่มาเลยนะครับแล้วกลุ่มแม่นะครับกลุ่มแม่เนี่ยที่ทำให้มีปัญหาเนี่ยทำให้เกิดเสียชีวิตเนี่ยก็คือกลุ่มที่ตั้งครรภ์ที่มีความเสี่ยง
ครับ ครับ
นะครับคือกลุ่มที่ยังไม่พร้อมพอตั้งครรภ์แล้วทำให้เกิดอัตราการเสียชีวิตค่อนข้างเยอะขึ้น
อืม ครับ
นะครับในช่วงโควิดเนี่ยเรามีหญิงตั้งมีอัตราเขาเรียกว่าอัตราส่วนการตายของมารดาเนี่ยสูงขึ้นอยู่ที่30ต่อแสน
อืม
นะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยอยู่แค่ประมาณแค่ 17-18 ต่อแสนประชากรนะครับ
ครับ
เพราะตอนนี้เพิ่มสูงขึ้นก็ทำให้เกิดสิ่งนี้ตามมา
ครับ
สิ่งนึงเข้ามาในกลุ่มของเด็กครับกลุ่มของเด็กเนี่ยเราพบว่าอัตราเสียชีวิตของเด็กโดยส่วนใหญ่แล้วก็คือเกิดจากการติดเชื้ออันที่หนึ่งอันที่สองก็ยังเป็นอุบัติเหตุนะครับ
อ๋ออุบัติเหตุ
ใช่ครับอุบัติเหตุก็เจอเยอะมากในกลุ่มของเด็กครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะกลุ่มวัยทำงานสิ่งที่เจอขึ้นที่ตามมาก็คือในเรื่องที่ทำให้เกิดอัตราการตายเพิ่มมากขึ้นก็คือเรื่องอุบัติเหตุเช่นเดียวกันมะเร็ง
ครับ
อันนี้เป็นตัวที่ฆ่าชีวิตของประชาชนทำให้ไปไม่ถึงเป้าหมาย
อืม ครับ อืมๆ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญส่วนหนึ่งก็คือภาวะอ้วนครับ ภาวะอ้วนที่คุกคามแต่เด็กและทำให้เขาเกิดโรคเขาเรียกว่าโรคติดต่อไม่เรื้อรัง
อืม
นะครับหรือโรคไม่ใช่โรคติดต่อไม่เรื้อรังนะโรค NCD อะครับนะครับซึ่งตัวนี้ก็อย่างเช่นเบาหวานความดันโรคหัวใจ นะครับ ซึ่งก็คนเป็นเยอะมากขึ้นและทำให้คนเสียชีวิตก่อนวัยอันควรครับ
ครับ ครับครับ
อันนี้ก็เราต้องป้องกันในส่วนเหล่านั้นนะครับ
ครับ พอพูดถึงอัตราการเกิดของเด็กหรือว่าเยาวชนทั่วโลกมีน้อยประเทศไทยก็น้อยแน่นอนแล้วเมื่อกี้ท่านรองยิ่งพูดว่าการเสียชีวิตของเยาวชนในเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญเนี่ย ทางกรมอนามัยเนี่ยจะมีส่วนไหนเข้าไปส่วนร่วมในเรื่องของรักษาเมื่ออัตราเกิดน้อยรักษาให้คงมีชีวิตอยู่ได้มากขึ้นเยาวชนจะทำยังไงดีครับท่านรอง
ครับเราจริงๆเรามีทุกกลุ่มวัยนะครับที่กรมอนามัยเราเข้าไปดูแลตั้งแต่หญิงตั้งครรภ์ก็มีการดูแล
ครับ
มีการฝากท้องยังไงให้เหมาะสมนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับรวมไปถึงเรื่องของการคัดกรองก่อนที่จะแต่งงานนะครับ
ครับ
เพื่อจะได้คุณภาพที่ดีอันนี้เราก็ทำมาอยู่ในกลุ่มของเด็กวัยเรียน
อืมอืม
ในกลุ่มของเด็กกันนะครับเราก็จะมีในส่วนของส่วนนี้ก็คือเรื่องของการที่จะส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการเด็กที่ดี
ครับ ครับ
IQ EQ ที่ดี
ครับ
นะครับแล้วก็กลุ่มของเด็กวัยเรียนเนี่ย ในปีนี้เรามีโครงการใหญ่ที่เราทำร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขก็คือมีโครงการ1โรงเรียน1ครูอนามัยสร้างเด็กไทยรอบรู้สุขภาพครับ
อืม ครับครับ
ก็คือเราจะมีการ ให้ความรอบรู้สุขภาพผ่านคุณครูอนามัยโรงเรียน
อืมอืม
นะครับเขาเรียกว่า Health Coach และคุณครูเนี่ยก็สามารถไปสอนเด็กนักเรียนต่อได้
ครับ
นะครับวันเด็กนักเรียนเราตั้งเป้าว่าที่มีคุณสมบัติครบนะครับ5ล้านคนในปี
อืม
65 เนี่ยจะต้องสามารถทำ
ครับ
Basic Life Support คือ CPR ได้
ครับ
ครับมันก็คือเด็กสามารถที่จะไปช่วยเหลือนะครับ เจอ สิ่งเหล่านี้นะครับเหตุการณ์เหล่านี้สามารถจะช่วยเหลือผู้คนได้
ครับ
รวมไปถึงสามารถจะดูแลคนในครอบครัวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเราก็วางแผนในส่วนเหล่านี้ไว้เพื่อจะลดอุบัติการการเสียชีวิตครับ
ครับ โจทย์ ครับ ครับ ครับโจทย์ยากหรือเปล่าครับ <laughs> เป้าหมายเนี่ย
ใช่ครับอันนี้คงทำได้ไม่ได้อย่างเดียวที่กรมอนามัยนะครับมันเป็นการร่วมมือของกระทรวงสาธารณสุขและก็กระทรวงสาธารณสุขครับ
ครับ อ๋อครับครับครับ ท่านรองครับแหมกำลังคุยสนุกเรื่องของการทำงานของกรมอนามัยมีความหลากหลายเยอะเสียดายเวลาหมดอยากให้ท่านรองฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ1 นาทีครับ
ครับในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่เราจะก้าวผ่านภาวะวิกฤตนะครับโดยเฉพาะโควิด -19 นะครับก็ต้อง บอกว่า ทุกคนนะครับต้องเป็นกำลังใจนะครับที่เราจะสามารถที่จะก้าวผ่านสิ่งเหล่านี้ต่อไปในอนาคตนะครับเราต้อง กล้าที่จะก้าวนะครับแล้วก็อยู่กับโควิดให้ได้นะครับต่อไปในอนาคตอาจจะมีโรคอะไรเยอะแยะที่ก้าวเข้ามานะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือขอให้พวกเรามีความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจนะครับที่จะร่วมกันที่จะฟันฝ่าอุปสรรคเหล่านี้และที่สำคัญต้องยกการ์ดให้สูงนะครับยังจำเป็นต้องสวมหน้ากากนะครับแล้วก็เว้นระยะห่าง แล้วก็ล้างมืออยู่บ่อยๆนะครับก็เราก็จะสามารถที่จะ ลดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุดและใครที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะครับขอเข้ารับวัคซีนนะครับเพราะณขณะนี้วัคซีนจะป้องกันการติดเชื้อไม่ได้มากแต่ว่าจะป้องกันการป่วยตายได้มากแน่นอนครับ
ครับ ครับครับโอ้วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านรองมากมีโอกาสจะต้องเชิญท่านรองมาให้ความรู้ในการทำงานของกรมอนามัยกับประชาชนอีกวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านรองอธิบดีกรมอนามัยท่านนายแพทย์สราวุฒิบุญสุขเป็นอย่างมากขอขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สิงห์เลมอนโซดา0แคลอรี่ วิตามินซีสูง สดชื่นไปพร้อมกับความซ่า ใหม่กลิ่นส้มยูสุลองเลย
มีโซดาลีโอติดตู้เย็นไว้ สดชื่นครับ
น้ำหอมปรับอากาศแม่เหล็กติดตู้เย็นจากลีโอ ร่วมสนุกได้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 เท่านั้น โซดาลีโอ